วันนี้นะคะเราเนื้อหาส่วนหนึ่งจากคอร์สออนไลน์นะคะที่ชื่อว่า Hack Grammar เยอรมันนะคะสองระดับเลยรวบมาเลย อาร์ ไอ อาร์ วาย นะคะเอามาสอนเอามาแชร์กันนะคะในคอร์สออนไลน์ที่ครูอรทำขึ้นนี้นะคะจะเป็นการปูพื้นฐานนะคะเรียกว่าไวยากรณ์หรือ grammar ภาษาเยอรมันทั้งหมดเลยนะคะรวบไปเลยสองระดับ อาร์ ไอ ถึง อาร์ วาย นะคะก็คือไม่ต้องมาเสียเงินหลายต่อนะคะและอีกอย่างคอร์สนี้นะคะเรียกว่าเป็นคอร์สออนไลน์นะคะที่เรียนกันได้ตลอดชีพนะคะคือทบทวนเนื้อหาได้ตลอดคอร์สไม่มีหมดอายุว่างเมื่อไหร่ก็มาเรียนนะคะเรียนด้วยวิดีโอใน Facebook กลุ่มนั่นเองนะคะและถ้าไม่ทันดูไลฟ์ที่ครูสอนนะคะก็ย้อนดูวิดีโอเก่าๆได้ตลอดเวลานะคะคอร์สไม่ได้มีหมดอายุเรียกว่าสองระดับเลยนะคะควบอยู่ในคอร์สนี้นะคะเอาละค่ะวันนี้นะคะครูก็จะมาสอนในเรื่องของการใช้เขาเรียกว่าคำเชื่อมประโยคนะคะอ่าวันนี้นะคะเอาละเดี๋ยวก่อนนะกลับหน้าจอแป๊บหนึ่งนะคะขอกลับไปที่หน้าจอแป๊บหนึ่งเพราะว่าเนื้อหาในการสอนเนี่ยเยอะนะคะเยอะก็เลยจะต้องใช้นะคะเอกสารนิดนึงนะคะเอาละทุกคนเอาละเห็นครูแล้วเนาะอ่าวันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันนะคะในเรื่องของเขาเรียกว่า Konjunktion นะคะคือคำเชื่อมนั่นเองคำเชื่อมนะคะอ่ะคือ Sätze mit Konjunktion นะคะคำเชื่อมในภาษาเยอรมันเนี่ยมีหลายคำเลยวันนี้เราจะเรียนคำว่า weil นะคะ weil ในภาษาไทยก็จะแปลว่าเพราะนั่นเองนะคะอ่ะสมมุติอ่ะไม่ใช่สมมุติตัวอย่างเช่นมีคนถามเราว่า warum lernst du Deutsch นะคะทำไมเธอถึงเรียนภาษาเยอรมันนะคะอ่ะเดี๋ยวแต่ก่อนที่จะไปแนวตอบนะคะว่าทำไมเราถึงเรียนภาษาเยอรมันบางคนนะคะอาจจะเจอนะคะคำถามที่ว่า wieso lernst du Deutsch นะคะ wieso นะคะอ่ะก็คือทำไมนั่นแหละนะคะ warum ก็คือทำไม wieso ก็คือทำไมนะคะอ่ะหรือใช้คำว่า weshalb นะคะ weshalb lernst du Deutsch นั่นเองนะคะเอ่อทำไมเธอถึงเรียนภาษาเยอรมันนะคะเอ่อขึ้นเป็นตัวสีเขียวๆให้อ่ะหรือนะคะถามว่า wes weswegen นะคะ lernst du Deutsch นะคะทำไมเธอถึงเรียนภาษาเยอรมันหรือ aus welchem Grund lernst du Deutsch เอ่อทำไมนะคะด้วยเหตุผลอะไรทำไมเธอถึงเรียนภาษาเยอรมันถ้าใครไปเจอประโยคขึ้นต้นด้วยคำพวกนี้ก็ให้คิดไว้เลยว่าเขาถามเราว่าเออทำไมนั่นเองนะคะมันมีความหมายเหมือนกันหมดเลยคือทำไมนะคะไม่ต้องตกใจนะคะที่มันก็อยู่กับแต่ละที่ของเยอรมันว่าเอ้ยเขาชินที่จะใช้คำแบบไหนนะคะที่เราได้ยินบ่อยๆก็จะเป็นเนี่ยแหละ warum wieso เนี่ยแหละที่แปลว่าทำไมนะคะอ่ะเอาล่ะ warum lernst du Deutsch นะคะทำไมเธอถึงเรียนภาษาเยอรมันอ่า Ich lerne Deutsch นะคะ ฉันเรียนภาษาเยอรมันนะคะ ประโยคข้างหน้านี้คือนะคะเขาเรียกว่าประโยคหลักนะคะ หรือ Hauptsatz นั่นเอง ประโยคหลักนะคะครูเขียนไว้ให้นะคะเรียนไปจดไปเลคเชอร์ไปนะ ทุกคนมันจะได้จำเข้าไปในหัวนะคะเออ เอาล่ะ ฉันเรียนภาษาเยอรมัน พอจบประโยคแรกปุ๊บนะคะ เราจะต้องมีคอมมานะคะ เข้ามาคั่นเสมอนะคะเพื่อที่จะขึ้นต้น Nebensatz ประโยครองต่อไปพวกนี้นะคะอ่ะ ปกติถ้าเราไม่รู้จักคำเชื่อมนะคะอ่ะเราก็อาจจะบอกว่า ich lerne Deutsch นะคะ ich mag นะคะ mag เอามาไว้เป็นตำแหน่งที่สอง Deutsch นะคะอ่ะแต่เรา ต้องรู้จักคำเชื่อมเพราะเราเรียน grammar นะคะ เราก็เอาคำเชื่อมคำว่า weil เนี่ยเข้ามานะคะ เห็นกันไหมเนี่ยทุกคน ดูซิมันทำตัวแบบอ่ะเดี๋ยวลบตัวนี้กันอ่ะคอมมานี่เห็นแล้วนะว่าเชื่อมประโยคต้องใช้คอมมานะคะอ่ะแล้วเราก็เอาคำว่า weil เนี่ยมาเชื่อมประโยคนะคะอ่ะต่อจากคอมมาเลย แล้วคำกริยาคำว่า mag นะคะ ก็คือชอบคำนี้ถ้าเป็นกริยาเต็มมาจากคำว่า mögen อ่ะครูเขียนไว้ข้างล่างนี่เห็นไหมคะอ่ะ mögen ก็คือการชอบนั่นเองนะคะอ่ะ weil ich Deutsch mag นะคะ คำกริยาจะต้องไปอยู่ข้างหลังนะคะอาจจะไม่ได้อยู่ตำแหน่งที่สองนะคะ ถ้าเป็นประโยคหลักประโยคหลักคำกริยานะคะ lernen เนี่ย ich lerne เนี่ยก็จะมาอยู่ตำแหน่งที่สองเห็นไหมคะอ่า แต่ทีนี้ถ้าเราใช้ ตัวเชื่อมประโยคนะคะ ใช้ตัว Konjunktion เนี่ยเข้ามาใช้ weil เข้ามาเนี่ยนะคะคำกริยาจะไปอยู่ข้างหลังนะคะคำว่า mag นี่นะคะ ก็คือมาจากคำว่า mögen นะคะ ไม่ใช่ morgen ที่ guten Morgen นะ โอมันจะมีอะไรพุ่งๆข้างบนนี่คือ umlaut นั่นเองนะจ๊ะอ่ะก็เพราะว่าฉันชอบนะคะ ภาษาเยอรมันนั่นเองนะคะอ่ะ เอาล่ะ มาดูตัวอย่างประโยคต่อมานะคะ ประโยคต่อมา ครูไม่อ่านข้างหน้าแล้วนะอ่ะ ich lerne Deutsch นะคะ ฉัน ชอบเออฉันเรียนภาษาเยอรมันเพราะนะคะ weil die Sprache mir gefällt นะคะ ก็คือเออฉันชอบภาษานี้นั่นเองนะคะ Sprache เดี๋ยวกันนะทำสีแดงให้อ่ะ Sprache นะคะ mir gefällt นะคะ gefällt ก็คือชอบมาจากคำว่า gefallen นั่นเองนะคะอ่า weil die Sprache mir gefällt นะคะอ่ะ มาดูตัวต่อมา อ่ะตัวต่อมา Weil ฉันเรียนภาษาเยอรมันเพราะอะไรล่ะ Weil นะคะ เพราะ ich นะคะ gern นะคะ oder gerne สองคำนี้สื่อความหมายเหมือนกันคือชอบนะคะอ่า weil ich gern oder gerne Sprachen นะคะ Sprachen ก็คือภาษานั่นเอง lernen เนี่ยฉันชอบที่จะเรียนภาษาอยู่แล้ว ฉันก็เลยต้องเรียน Deutsch อีกอันหนึ่ง ฉันอาจจะเรียนภาษาอังกฤษอยู่อะไรอย่างนี้ คือฉันชอบเรียนภาษาใหม่ๆ นั่นแหละนะคะอ่า weil ich gern Sprachen lerne นะคะ หรือ gerne Sprachen lerne ก็ได้นะฉันชอบที่จะเรียนภาษานั่นเองนะคะอ่ะตัวต่อมานะคะ เพราะการเรียนภาษาเยอรมันมันสนุกนั่นเอง <laughs> ต้องเรียนด้วยความสนุกนะคะ ถ้าไม่สนุกเนี่ยมันจะเรียนไปได้ไม่ค่อยดีอะนะคะ เราต้องชอบด้วยนะในสิ่งที่เราทำในสิ่งที่เราเรียนนะคะอ่ะ Ich lerne Deutsch, weil Deutsch lernen นะคะ mir viel Spaß macht นั่นเองก็คืออืมเพราะว่าการเรียนภาษาเยอรมันเนี่ยมันฉันสนุกมากทำให้ฉันมีฉันสนุกกับการเรียนภาษาเยอรมันมากนะคะ ยิ่งเรียนยิ่งสนุกนะคะ <laughs> อ่ะละอ่ะตัวต่อมานะคะ ตัวต่อมาอืม Weil ich in Deutschland นะคะ studieren muss ก็เพราะว่าฉันเนี่ยจะต้องมาเรียนที่เยอรมันนะคะอ่ะ studieren เนี่ยใช้กับนะคะ เดี๋ยวครูแทรกนอกเรื่องให้ ใช้กับเวลาที่พูดถึงเรานะคะ อยากจะเรียนในมหาลัยนะคะ เรียนในมหาลัยนะคะเรียนในมหาลัยเขาจะใช้คำว่า studieren แต่ถ้าเรานะคะเรียนแบบเรียน take course เหมือนเราเรียนภาษาอย่างเงี้ยคอร์สนั่นนู่นนี่อย่างเงี้ยเขาจะใช้คำว่า lernen lernen หรือถ้าสมมุติเราอ่านหนังสือสอบอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะใช้คำว่า lernen แบบนี้ด้วยนะคะ เช่นบอกว่า ich muss นะคะ für die Prüfung lernen ich muss เอ่อ ich muss heute für die Prüfung lernen อย่างเงี้ย วันเนี้ยฉันจะต้องอ่านหนังสือสอบอย่างเงี้ย เออ ประมาณนี้นะคะ lernen und studieren มีการใช้ต่างกันเล็กน้อยนะคะไม่แน่ใจว่าเคยทำคลิปไว้ยัง แต่เดี๋ยวไว้เดี๋ยววันไหนจะทำให้ให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ อ่ะ อ่ะ ต่อต่อต่อ อ่า มาดูตัวต่อมานะคะ อ่า เห็นไหมเออ ยังเห็นอยู่นะ อ่ะ เพราะว่าฉันนะคะ ฉันเรียนภาษาเยอรมันเพราะว่าฉันอยู่ที่เยอรมัน ถูกต้องแล้วนะคะ Weil ich in Deutschland เห็นไหมคะ lebe มาจากคำว่า leben นะจ๊ะคือการอยู่หรืออาศัย หรือจริงๆใช้คำว่า wohnen ก็ได้นะ มันก็ไม่ได้ผิดอย่างใดนะ เพราะว่ามันก็ความหมายมันก็ไม่ได้ต่างกัน ก็คือการอยู่อาศัยนั่นแหละ wohnen ถ้าเราใช้ wohnen ตัวนี้มันก็จะเป็น wohne นะคะ เพราะฉันอยู่ที่เยอรมันนะคะ ฉันก็เลยนะคะใช้ ฉันก็เลยต้องเรียนภาษาเยอรมันนั่นเองนะคะ อ่า เห็นไหมคะ ทำตัวนี้ให้มันเป็นสีอื่น เออ อ่ะ ฉันอยู่ที่เยอรมัน ฉันก็เลยต้องเรียนภาษาเยอรมันนะคะ หรือใครอยู่ที่ออสเตรีย ออสเตรียนะคะ ประเทศใกล้ๆนี่เองก็ in นะคะ Österreich นะคะอ่า lebe oder wohne ก็ได้นะคะ หรือใครอยู่สวิตก็ต้องเปลี่ยนนะคะ เป็น in der นะคะ Schweiz นะคะ สวิต สวิตเซอร์แลนด์นะคะ in der Schweiz lebe oder wohne นะคะอ่าเพราะว่าฉันอยู่ที่ Deutschland หรืออยู่ที่ออสเตรีย หรืออยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์แต่ฉันก็เลยต้องเรียนภาษาเยอรมันนะคะอ่าอ่ะตัวอย่างประโยคต่อมา ครูไม่สอนเร็วไปเนาะ ถ้าเร็วไปก็คอมเมนต์มาบอกนะคะอ่าฉันเรียนภาษาเยอรมันเพราะนะคะว่าฉันอยากจะทำงานที่เยอรมันนะคะ Weil ich in Deutschland arbeiten will คือฉันต้องการที่จะทำงานที่เยอรมันเลย ถ้าใช้ will นะคะ คือแบบ want เป็นความต้องการที่แรงกล้ามาก แต่ถ้าใช้ möchte möchte ก็คืออยากจะนั่นเองนะคะ มาจากเว็บคำว่า modal verb คำว่า möchten นะอ่ามันไปตกไปอยู่ข้างล่างละทำให้มันอยู่ตรงกลางซิจะเห็นไหมโอเคเห็นนะ อ่ะก็เพราะว่าฉันอยากจะ ถ้าฉัน ฉันต้องการที่จะทำงานที่เยอรมันก็ใช้ will ไปนะคะ ถ้าฉันใช้อยากจะนะคะก็ möchte ไป ก็คืออยากจะทำงานที่เยอรมันนั่นแหละนะคะ weil ich in Deutschland arbeiten will oder möchte อ่ะ ประโยคต่อมาฉันนะคะ เพราะที่ทำงานฉันเนี่ยต้องการนะคะใช้ภาษาเยอรมันนั่นเอง weil ich es นะคะ weil ich es für meine Arbeit brauche นะคะ ก็เพราะว่ามันจำเป็นสำหรับที่ทำงานฉันนั่นเองนะคะจำเป็นต้องใช้ภาษาเยอรมัน brauche มาจากเว็บคำว่า brauchen นะคะคือต้องการนั่นเองนะคะ need ในภาษาอังกฤษ need brauchen นะต้องการอ่าอ่ะมาดูตัวต่อมา ก็เพราะว่าฉันมีสามีหรือมีแฟนนะคะ เป็นคนเยอรมันนะคะอ่า weil mein Mann นะคะ mein Mann ก็คือสามีที่แต่งงานนะคะ Deutscher ist ก็เพราะว่าสามีฉันเป็นคนเยอรมัน หรือใช้คำถ้ามีแฟน แฟนผู้ชายก็เป็น Freund นะ Freund นะแฟนหรือเพื่อนผู้ชายใช้ Freund นะอ่ะต่อมาถ้ามีแฟนนะคะสมมุติมีผู้ชายมาดูช่องครูอร <laughs> ก็เพราะว่าฉันมีภรรยาเป็นคนเยอรมันนะคะ หรือมีแฟนนะแฟนสาวเป็นหรือเพื่อนนะคะเป็นคนเยอรมันเพื่อนสาวเพื่อนหญิง weil meine Frau นะคะ Deutsche ist นะอ่ะหรือ Freundin นะคะก็คือแฟนสาวนั่นเอง Deutsche ist นะคะก็เพราะว่าฉันเรียนภาษาเยอรมันก็เพราะว่าฉันมีแฟนนะคะเออหรือมีภรรยาหรือมีเพื่อนสาวเป็นคนเยอรมันนั่นเองนะคะ อ้าวล่ะอ่ะเดี๋ยวขอดูหน้าจอก่อนเห็นไหมเออยังเห็นอยู่ อ่ะมาดูตัวต่อมานะคะอ่าชึบชึบ ทำตัวให้มันเข้มๆหน่อยนะคะอ่าฉันเรียนภาษาเยอรมันเพราะว่า weil ich fließend fließend ก็คือเขาเรียกว่าอยากจะพูดได้แบบชัดเจนเลยนะคะ perfect เลยนะคะ fließend นะคะ Deutsch นะคะ sprechen will ก็เพราะฉันอยากที่จะพูดภาษาเยอรมันได้แบบ perfect ได้ดีได้เลิศนั่นเองนะคะ หรือ möchte ใช้ möchte ก็ได้ weil ich fließend Deutsch นะคะ sprechen möchte นะคะหรือจะบอกว่า weil ich gut Deutsch นะคะ sprechen will ก็เพราะว่าฉันอยากที่จะพูดภาษาเยอรมันได้ดีนะคะ หรือดีกว่านี้ก็คืออาจจะพูดตอนนี้อาจจะพูดได้ละ แต่ว่าอาจจะยังไม่ค่อย ดีเท่าที่ใจต้องการอะไรอย่างเงี้ยนะคะ weil ich นะคะ besser besser Deutsch นะคะ sprechen will หรือ möchte ก็ได้นะคะสามประโยคเออสามคำนี้นะคะเรา จะใช้คำไหนก็ได้ถ้าเราอยากจะบอกเขาว่าเฮ้ยฉันอยากจะ fließend อยากจะแบบคล่องแคล่วแบบว่าจะจะพูดได้คล่องเลยหรือ gut หรือ besser นะคะเออใช้ได้หมดอ่ะ อยากจะพูดภาษาเยอรมันได้ดีมันก็ต้องเรียนภาษาเยอรมันใช่ไหมจ๊ะ อ้าวล่ะ มาดูตัวต่อมา เพราะว่าฉันอยากจะมาเที่ยวที่เยอรมันนะคะ weil ich nach Deutschland นะ reisen คือการท่องเที่ยวนั่นเองนะคะ möchte เพราะฉันอยากจะมาเที่ยวเยอรมันจะเลยต้องฝึกภาษาเยอรมันไว้ก่อนนะคะอ่ะ เอาล่ะอ่ะตัวต่อมานะคะ ตัวต่อมา Weil ich in einer deutschen Firma arbeite อ่ะก็คือฉันเนี่ยทำงานอยู่นะคะที่บริษัทของคนเยอรมันนั่นเอง Firma ก็คือบริษัทนะคะอ่ะ arbeite ก็มาจากคำว่า arbeiten นะคะอ่ะทีนี้ผันไง ich ก็ต้องเป็น arbeite นะคะอ่ะเพราะว่าฉันเนี่ยทำงานอยู่ที่ บริษัทของที่เยอรมันอยู่แล้ว มันจะก็จำเป็นต้องใช้นะคะ มันก็เหมือนเหมือนประโยคเนี้ยเหมือนเหมือนประโยคเนี้ยเดี๋ยวคุณไล่ขึ้นมา เห็นไหมคะ weil ich เห็นไหม weil ich es für meine Arbeit brauche เพราะที่ที่ทำงานเนี่ยจำเป็นนะคะต้องใช้อ่า สุดท้ายนะคะ ich นะคะอ่า lerne Deutsch weil ich in Deutschland als Lehrer arbeiten möchte อ่าฉันเรียนภาษาเยอรมันก็เพราะว่าฉันอยากจะ ทำงานเป็นครูนะที่เยอรมันเนี่ยแหละนะคะอ่า เอาละค่ะจบแล้วค่ะทุกคนนี่ก็คือการใช้ weil นะคะอ่าในการเชื่อมประโยคนะคะ แล้วครูก็มีตัวอย่างนะคะ ประโยคต่างๆในการตอบนะคะอ่าเอามาให้ไปฝึกพูดกันนะคะอ่า เอาละค่ะ ถ้าใครสนใจคอร์สนี้ก็ทักไลน์มาได้นะคะอ่าแต่ถ้าใครยังไม่พร้อมก็ดูกันฟรีๆไปก่อนก็ได้นะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ ในคอร์สเรียนนะคะ เรียกว่าเออในวันต่อๆไปแล้วกันนะจ๊ะทุกคน บ๊ายบาย <laughs> บ๊ายบาย เช้าเช้า